So for today's Sati Daily, the topic is, in one sentence, how do you encourage someone or motivate someone, lift up their mindset? So for me, the phrase I use the most to lift up someone when they're feeling down is, this too shall pass. Whatever you're facing, this too shall pass. It's impermanent, it's transient, it's constantly changing. Know that maybe in 7 days, 7 months, or 7 years, whatever you're facing will pass. So persevere. It's tough, but it'll pass.
ค่ะ ก็ขอแสดงความคิดเห็นกับประโยคของ ดีเจแพตตี้นิดนึงเนาะ คิดว่าเป็นประโยคที่ใครหลายๆคนน่ะใช้ให้กำลังใจคนอื่นจริงๆ เวลาเราเห็นเขาอาจจะแบบว่ากำลังทุกข์กับเรื่องอะไรเนาะ หรือว่าผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนะคะ ก็รู้สึกว่า อันเนี้ยจริงๆอ่ะช่วยได้มากนะ ถ้าเราเข้าใจว่าทุกๆอย่างอ่ะมันจะผ่านไปทุกอย่างมันจะไม่อยู่อย่างนั้นเนาะ บางทีเคยเป็นไหมคะ เราลองสังเกตนะ บางทีเราทุกข์มากเพราะเราคิดว่าเราไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร่ เราอยากจะให้มันจบตอนนี้สักทีอ่ะ มันช้าเกินไปเรารอไม่ไหวแล้วเพราะเราเจ็บมาก เราเหนื่อยมากเนี่ยนะคะ แต่ว่าถ้าเราเข้าใจว่า ถึงเราจะขอหรือเราจะไม่ขอรอหรือไม่รอนะ สักวันสิ่งเนี้ย สิ่งอะไรก็แล้วแต่นะ มันจะผ่านไปอยู่ดีนะคะ เราจะชิลๆกับมันมากขึ้น แล้วเราจะไม่ คือสำหรับเราอะใช้วิธีเนี้ย โดยส่วนตัวนะ เราคิดว่าความทุกข์มันลดลง 50% เลยนะ เพราะเหมือนเราเข้าใจตามความเป็นจริงว่า ทุกอย่างมันไม่เที่ยงเนาะ ทุกอย่างเดี๋ยวมันก็ผ่านไป พอคิดแบบเนี้ย เราก็ไม่ได้ไปจดจ่อรอว่าเมื่อไหร่มันจะผ่าน เมื่อไหร่มันจะจบ เมื่อไหร่มันจะหยุดอะ แต่เราคิดว่า ไม่เป็นไร ชิลๆ ถึงแม้เราจะทำได้ดีหรือทำไม่ได้ดี เราจะเฟลหรือเราจะทำได้ดีมากในช่วงเวลานั้นนะ แต่สุดท้ายสิ่งนี้มันก็จะผ่านไปอยู่ดีนะคะ มันทำให้เราคิดว่าเราชิลๆกับทุกอย่างมากขึ้น โดยเฉพาะผลลัพธ์ของบางอย่าง อย่างเช่นสมมติว่า เราอาจจะมี expectation กับตัวเองใช่ไหมในการทำอะไรบางอย่าง แล้วสมมติว่าเรา perform หรือว่าเราทำมันออกมาได้ไม่ดีอย่างที่เราคิด เรารู้ตั้งแต่ตอนทำไปแล้วว่าเราอาจจะทำพลาด แล้วเราก็รู้ด้วยว่าผลลัพธ์มันอาจจะไม่ค่อยดี หรือเราก็อาจจะ แอบเผลอ คิดไปว่าผลลัพธ์มันต้องไม่ดีแน่ๆเลย เรากังวลนะคะ แต่ให้คิดว่าจริงๆอะทุกๆอย่างเนาะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป ไม่ว่าวันนี้ผลงานเราจะออกมาดีหรือไม่ดี แต่สุดท้ายมันก็จะผ่านไปอยู่ดี ไม่ว่าผลการเรียน ไม่ว่าการพรีเซนต์ครั้งนี้มันจะออกมาดีหรือไม่ดี มันก็จะผ่านไปอยู่ดี เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จบไปแล้ว พรุ่งนี้การพรีเซนต์ครั้งนี้มันก็จบไปแล้ว เรื่องนี้มันก็จบไปแล้ว มันก็เป็นวันใหม่แล้วนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าประโยคนี้นะมันดีมากๆเลยนะ สำหรับ ให้เราได้เข้าใจในเหมือนสัจธรรมของชีวิตอะเมื่อเราอยู่กับความเป็นจริงนะคะเราจะเหมือนสงบลงอะเราคิดว่าเนาะ
So, as DJ Bobby was saying, suffering occurs all the time, and important to remember that it's impermanent. Is there anything you'd like to add, Bobby, to give our viewers more encouragement?
สำหรับเราเนาะ เราคิดว่าลองสำรวจตัวเองนะคิดว่าประโยคที่เราใช้บ่อยๆเลยอะ คือประมาณว่า ไม่เป็นไรนะเราเข้าใจยังมีเราอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราอะ เมื่อก่อนนะเราเป็นคนที่ สมมติใครมีความทุกข์มา หรือใครมีปัญหามานะเรารู้สึกว่าสิ่งแรกที่เราจะทำอะคือเราจะคิดคิดคิดสมมติเขาเล่าเรื่องมาแล้วใช่ไหมคะเราจะคิดคิดคิดเพื่อที่จะหา solution ให้กับเขาว่ามันต้องแบบ อย่างนี้นะว่ามันต้องทำอย่างนี้สิมันต้องทำอย่างนี้เดี๋ยวไปพูดอย่างนี้เลยนะหรือว่าเฮ้ยไม่ได้เราต้องคิดอย่างนี้นะ แต่สรุปแล้วค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นคือกลายเป็นว่า กลับไปที่หัวข้อที่แล้วกลายเป็นว่าเราอะยังไม่เข้าใจเขาแล้วเราไปให้คำแนะนำบางอย่างที่สมมติ อาจจะทำให้เขาเสียใจบ้างแหละหรือว่าอีกอย่างนึงนะคะคือบางทีเขาเอาลองไปทำลองเอาไปทำเนาะแล้วมัน หรือบางทีอ่ะมันเป็นอะไรที่มันไม่ได้แก้ปัญหาจริงๆเพราะว่าเราไม่ได้เข้าใจจริงๆอะค่ะ เราก็เลยได้เรียนรู้ว่าอ๋อจริงๆอะหลายๆคนเนาะจริงๆอะเวลาที่เขามีความทุกข์หรือเขามีปัญหานะคะมาหาใครบางคนนะบางทีเขาไม่ได้ต้องการ solution นะคะเพราะว่าจริงๆคนที่ จะรู้มากที่สุดเนาะว่าควรจะทำยังไงในสถานการณ์นั้นบางทีมันคือตัวเขาเองเนาะเพราะว่าเขาอยู่กับ สิ่งนั้นนะอยู่กับปัญหานั้นอยู่กับตัวเขามามากที่สุดมากกว่าเราอีกนะคะเพราะฉะนั้นบางทีอ่ะไม่ใช่บางทีหลายๆทีเลยนะที่คนเข้ามาปรึกษาจริงๆเขาต้องการแค่คนรับฟังที่ดีเนาะบางทีต้องการแค่ให้มีคนรับฟังในเวลานั้นน่ะในขณะที่มันทุกข์อยากจะระบายมันออกมาบ้างนะคะอยากจะ เหมือนเอาความทุกข์ที่มันอยู่ในใจอ่ะออกมาบ้างมันจะได้ไม่อึดอัดมันจะได้ไม่ทุกข์มันจะได้ไม่บอบช้ำจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะบางทีสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดแค่เป็นคนที่รับฟัง บางคนก็ต้องการคำปลอบใจบางคนก็ต้องการคำให้กำลังใจแต่บางคนก็ไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะแค่อยากให้รู้สึกว่ามันมีใครบางคนอยู่ตรงนั้นน่ะ ให้รู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะเราคิดว่าก่อนที่เราอ่ะจะไปตอบคำถามเนาะว่าเราจะให้กำลังใจคนยังไงดีอ่ะก่อนอื่นเราต้องเป็นผู้รับฟังที่ดีก่อนนะคะเราถึงจะรู้ว่าเราอ่ะ จะพูดอะไรกับเขาดีหรือบางทีมันอาจจะไม่ต้องพูดอะไรเลยก็ได้แค่เราอยู่ตรงนั้นเนาะ ก็เลยรู้สึกว่า การฟังเนี่ย การเริ่มต้นด้วยการฟังที่ดีเนาะ คือเปิดใจฟังนะคะ ไม่ judge ไม่ตัดสิน คือเปิดใจฟังจริง เพราะว่าจริงๆแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ เราไม่สามารถเอาตัวเราประสบการณ์ของเราหรือว่าสิ่งที่เรารู้อะไปตัดสินใครได้เลยเนาะ เราควรจะฟังเขาให้ดีๆก่อนเลยนะคะ ฟังให้เข้าใจนะ ก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไป หรือว่าแนะนำอะไรออกไป หรือแม้แต่พูดอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับตัวเขาเนาะ เราต้องเข้าใจเขาให้ดีก่อนเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าบางทีมันอาจจะไม่ต้องพูดก็ได้ แค่เป็นกำลังใจให้กันในเวลานั้นก็พอนะคะ แล้วเราคิดว่าเมื่อเขาแข็งแรงขึ้น เมื่อเขามีสติมากขึ้น เมื่อเขาเหนื่อยน้อยลง บางทีเขาก็อาจจะพบทางออกของปัญหาได้อย่างง่ายดายเลยก็ได้ หรือบางทีอ่ะ พอเขาแข็งแรงขึ้น โอเค เรากลับมาคุยกันในถึงเรื่องที่มันแก้ปัญหาจริงๆแล้ว ไม่ใช่แบบว่าในวันที่มันเข้มแข็งขึ้นอ่ะ ไม่ใช่ในวันที่ใจอ่อนแอเกินไปนะคะ เพราะเราคิดว่าในวันที่เราอ่อนแอเกินไปอ่ะ หรือว่าเหนื่อยเกินไป หรือว่าขาดสติไปแล้วอ่ะ เราไม่สามารถคิดทางออกที่ดีๆได้หรอกเนาะ เพราะว่าเหมือนตอนนั้นเราไม่ไหวแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นพักก่อน ระบายมันออกมานะคะ พูดมันออกมา เดี๋ยวเราพร้อม เราค่อยมาคิดหาทางแก้ปัญหากัน เดี๋ยวเราพร้อม เราค่อยไปต่อก็ได้ ไม่เป็นไร หยุดพักก่อนก็ได้นะคะ เราก็เลยคิดว่าส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้เป็นคำพูดก็คือแบบอาจจะแค่อยู่ข้างๆ แล้วบอกว่าอาจจะกอดหรือแบบให้กำลังใจเนาะ บอกว่าเออเราอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นคำพูดก็คือ เอ้ยมันไม่เป็นไรนะ ยังมีเราอ่ะ ยังมีเราอยู่ตรงนี้ ถึงแม้เราจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจอ่ะ แต่แบบในวันนี้มันยังมีเราที่ยังอยู่กับเขา เขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราใช้บ่อยๆนะ
So DJ Bobby's line of encouragement is, to translate into English is, it's okay, or don't worry, you still have me. I think that's also very nice for people to gain encouragement when they're down. They still have a shoulder to lean on, a friend to rely on, and someone who is able to be a listener. Often in life, we are the ones talking about ourselves, about what we have done today, but very little do we have people who are good listeners. So by giving that line of encouragement, it's allowing people to know that, hey, you still have me, you can still rely on me, I'm here to listen. And I think that's very nice for our viewers, our listeners out there to know that, okay, even though you are facing a situation that is like a typhoon, but one, it will pass, or two, in the end, don't worry, it's okay, you still have your friends, you still have your family, or you still have places that people are open to listen to you.
ทีนี้เนาะเราก็รู้สึกว่าประโยคให้กำลังใจนะจริงๆเป็นสิ่งที่ดี ยิ่งมีไอเดียเยอะเนาะยิ่งดีเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราแอบถามโปรดิวเซอร์ทาโกะนิดนึงว่าเขาเนี่ยมีประโยคอะไรที่เขาใช้ให้กำลังใจคนอื่นเป็นประจำหรือว่าชอบที่จะให้กำลังใจคนอื่นด้วยประโยคนี้เนาะค่ะเดี๋ยวเราไปถามโปรดิวเซอร์ทาโกะกันให้แชร์นิดนึงค่ะ
<chuckles> ก็อันนี้เป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ตอบค่อนข้างยากนะ เพราะว่าพอมาถามตัวเองนะว่า ปกติเราให้กำลังใจคนอื่นน่ะด้วยคำพูดแบบไหนนะ ก็เลยรู้ว่าจริงๆเป็นคนไม่ค่อยพูด แต่ว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะให้กำลังใจใครสักคนน่ะ เราจะอยู่ตรงนั้นให้เขา เพราะฉะนั้นประโยคที่ให้กำลังใจของทาโกะก็จะเป็นว่ามา <chuckles> เอาว่ามา คือมันจะเป็นเชิงของ action มากกว่าค่ะ คือไม่ได้แบบว่า เหมือนไม่รู้จะปลอบใจเขาอะไรอะ แต่ก็รู้สึกว่าการที่แสดงออกว่าเราแบบว่าอยากรับฟังความทุกข์ของเขา หรือว่าอยากรับฟังเรื่องราวที่ผ่านมาในวันนั้นของเขาอะค่ะ ก็รู้สึกว่าอยากจะพูดว่าอะเป็นยังไงว่ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนประมาณว่าเอาวันนี้เจออะไรบ้างไม่โอเคตรงไหนอะพูดมาซิพร้อมรับฟังอยู่ตรงนี้ประมาณนั้นไหมคะ
ใช่ค่ะ
ด้วยความที่เรารู้ background ของโปรดิวเซอร์เนาะเราก็เลยรู้ว่าอ๋อนี่มันเป็นวิธีการให้กำลังใจของคนที่เป็น introvert เนาะคือบางคนเขาไม่ได้แสดงออกด้วยคำพูดเนาะแต่เขาแสดงออกด้วยการกระทำนะอันนี้ก็เป็นอีกไอเดียนึงนะคะแต่คือพอมาถึงตรงเนี้ยเรามั่นใจว่าบางคนต้องพูดอะทีเนี้ยจากประสบการณ์อะโปรดิวเซอร์ทาโกะคือบางทีอะเราพูดอย่างเงี้ยว่ามาอย่างเงี้ยแต่เขารู้สึกว่าไม่เข้าใจบางคนต้องพูดฉันถึงจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเจอคนแบบเนี้ยโปรดิวเซอร์ทาโกะเคยเจอไหมหรือว่าเราจัดการกับคนแบบนี้ไงที่เหมือนฉันอยากได้ยินคำพูดของเธออย่างเงี้ย
<chuckles> จริงๆก็เจออยู่เป็นประจำนะคะ คือบางทีเรา abstract อะ จะโดนเพื่อนสนิทร้องเรียนบ่อยมากค่ะว่าแบบพูดอะไรหน่อยอะไรเงี้ย บอกว่ารู้สึกยังไง คิดเห็นยังไง ก็อาจจะตอบไปว่าเข้าใจมั้ง แบบว่าไม่เป็นไรเข้าใจอะไรเงี้ย
จริงๆอันเนี้ยนะคะก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราถามแทนหลายๆคนเพราะเราอะตัวเราเองเป็น extrovert เนาะรู้สึกว่าบางทีอะเรามีปัญหากับการไม่พูดเหมือนกันแต่พอนานๆมานะคะพอเราเจอคนแบบนี้เยอะๆเราก็รู้จักสังเกตว่าอ๋ออันนี้มันคือภาษาความเป็นห่วงของเขาเนอะอันนี้มันคือแปลว่าเขาอยู่ตรงนี้ให้เราเนอะหรือว่าอันนี้มันคือการที่เขาแบบว่าเขาเข้าใจนะไม่เป็นไรมันคือการปลอบใจนะบางทีถ้าเราอะคือบางทีเราก็ไม่ต้องไปบังคับให้ใครพูดเนาะแต่สังเกตเขานิดนึงว่าโอเคอันเนี้ยแปลว่าเขารู้สึกอย่างนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ คือเวลาที่เห็นคนเศร้าหรือต้องมีอะไรแล้วเราอยากไปให้กำลังใจเขาอะเราจะไปชวนเขาคุยเรื่องอื่นหรือว่าชวนเขาทำอะไรแต่ว่าเหมือนใส่ใจเขาเป็นพิเศษมากกว่าปกติแล้วพอเขาดีขึ้นเราค่อยกลับมาอยู่กับของเรา <chuckles>
เหมือนเป็นโหมดแบบพิเศษ แล้วพอเขาโอเคขึ้นเราก็กลับมาเป็นโหมดปกติอย่างงี้เนาะ ก็อันนี้นะคะ ก็เรารู้สึกว่าดีมากๆเลยนะที่โปรดิวเซอร์มาแชร์นะ เพราะว่าเราคิดว่าเรากับ ดีเจ Patty น่าจะคล้ายกัน แต่ว่าโปรดิวเซอร์น่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ เราก็รู้สึกว่า จริงๆอะสำหรับบางคนที่เขาไม่พูดอะ เขาก็มีวิธีการแสดงออกแบบนี้เนาะ แล้วจริงๆอะ สมมติว่าเราเป็นคนที่อาจจะต้องการกำลังใจในขณะนั้นเนาะ เราก็เข้าใจเขาหน่อยเนาะ บางทีอะ ถ้าเราเข้าใจจริงๆว่าการพูดมันยากสำหรับเขาเนาะ เราก็ค่อยๆสังเกตเขาดูที่การกระทำเขาแทนเนาะ เราก็รู้สึกว่า อย่างเงี้ย มันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ เรารู้สึกว่ามันทำให้ทุกคนน่ะได้เป็นตัวเอง ในแบบที่ตัวเองคอมฟอร์ต ในแบบที่ตัวเองสบาย โดยที่ไม่ต้องฝืนมากเกินไปอะ เพราะเรารู้ว่าอีกคนหนึ่งอาจจะเข้าใจไม่ว่าเราจะเป็นอะไรก็ตามอะ โอเค ถ้าไม่พูดนะ สมมติมองบ่อยๆ อ๋อ รู้แล้วเป็นห่วง อะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคแล้วนะ แล้วมันก่อให้เกิด environment ที่น่ารักอะ เหมือนเรายอมให้ทุกคนอะ ให้ใครก็ได้เนาะ ให้คนข้างๆเรา ให้เพื่อนเรา ให้คนที่เราสนิท เป็นตัวเขาเองได้เมื่ออยู่กับเราอะ มันก็จะอยากอยู่ด้วยกัน เพราะมันสบายไง มันก็จะอยากอยู่ด้วยกัน เพราะมันสบาย มันจะไม่สร้างความลำบากใจให้ใครคนใดคนหนึ่งมากจนเกินไปว่าโอเค การที่เขาจะเป็นตัวเองเขาต้องไปอยู่คนเดียว ซึ่งมันเศร้าเกินไปอะค่ะ เนาะ อะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆนะ โห จากหัวข้อนี้เนาะ มันแตกออกไปเป็นความคิดได้หลายอย่างมากๆนะคะ ก็รู้สึกว่ามีประโยชน์ แล้วก็หลายๆท่านน่ะ น่าจะได้ประโยชน์มากๆจากหัวข้อในวันนี้ของเรา
So all in all, know that whether you are an introvert or extrovert, this world is still a happy place that you can find people to listen to you, whether there's ups and downs in life, you're not alone. Don't shy away from help, and know that this too shall pass. You've got a whole world ahead of you. Take it one day at a time and smile at everything that happens. Try to enjoy the show.